สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีเมถุน ลัคนาเมถุนนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์กลุ่มเนื้อหาตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนายนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุก Subscribe ทุกการติดตามที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ค่ะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนสับไพ่นะคะ เรามาดูพลังงานความรักของท่านเป็นยังไงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอดีตที่ผ่านมาหรือกำลังที่เป็นอยู่นะคะ เหตุการณ์สถานการณ์เป็นยังไงนะคะ พลังงานไพ่นะคะ บอกว่ายังไงนะคะ คุณได้ไพ่สองถ้วยนะคะ สองถ้วยแปลว่าคุณทั้งคู่ยังมีความรู้สึกรักและห่วงใยปรารถนาในกันและกันเป็นอย่างดีนะคะ พลังงานใบถัดไปค่ะ ไพ่บอกว่ายังไง ว้าวดีมากเลยค่ะ เจอ Lover ค่ะ แปลว่าคุณสองคนเนี่ย คือเขาเรียกว่าเป็นรักแท้ก็ได้นะ ถ้าอาจารย์มองไม่มีวันที่ ฉันจะ ไปจากคุณหรือผมจะไปจากคุณนะคะ ยังมีเทพเทวดาหรือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน เหมือนกับเป็นสักขีพยานรักของคุณด้วยนะคะ ในไพ่ชุดนี้สวยงามจริงค่ะ ว้าว เห็นไพ่แล้วมีความสุขมากๆเลยอ่าพลังงานใบถัดไปค่ะ ความรักของคุณ M Empress นะคะคุณเป็นผู้หญิงที่เขายกย่องและให้เกียรติ คุณเป็นหนึ่งในดวงใจเขา คุณเป็นจักรพรรดินีสำหรับเขาเลยนะคะ เป็นไพ่ที่เขาให้คุณค่ากับคุณมาก ยกย่องและให้เกียรติคุณมากที่สุดเลย ใบถัดไปค่ะ หนึ่งเหรียญคุณเป็นสิ่งที่มีค่า และเวลาเขาอยู่กับคุณนะ เขามีความรู้สึกว่าคุณเสริมดวง ทำให้ดวงเขาอะทำอะไรก็สำเร็จได้ง่าย เหมือนคุณคอยผลักดันหนุนพลังหนุนดวงเขานะคะ ทำให้เขาเติบโตในหน้าที่การงาน ได้รับความสำเร็จอะไรแบบง่ายขึ้นจริงๆ เพราะมีคุณเป็นพลังเติมเต็มและหนุนดวงชะตานะคะ ใบถัดไปค่ะ อา อาจจะมีพลังงานของห้าเหรียญความรู้สึก เหมือน สิ่งที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นความสุขมากๆ แต่เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไป มันมีพลังงานบางอย่างในความรักระหว่างคุณกับเขา มันถดถอยลงไปนะคะ เพราะอะไร ใครบางคนได้เปลี่ยนไปจากจุดยืนที่เคยเป็นค่ะ ไพ่ The Hermit นะคะ อ่ะ โอเค ทีนี้เรามาดูตัวเขานะคะ พลังงานไพ่บอกว่าพวกคุณน่าจะมีปัญหาจากที่เคยรักกันมาก เคยคิดว่าไม่มีวันจะเปลี่ยนไปจากกันและกันได้ ในโลกใบนี้มีแค่เราสองคน แต่ตอนนี้ความรู้สึกหรือคำมั่นสัญญานะคะ ไพ่สองถ้วยยังแปลเป็นคำมั่นสัญญาที่เคยให้ไว้แก่กันว่าจะไม่มีวันพลัดพรากไปจากกัน แต่แล้วใครคนใดคนนั้นกำลังลืมสัญญา ที่เคยให้ไว้แล้วล่ะค่ะแบบนี้นะโอเคเรามาดูถึงคนนั้นเลยเขาอะ ทำอะไรอยู่ตอนนี้เขาคิดยังไงทำไมเขาถึงเพิกเฉยและนิ่งไปและเหมือนเดินหันหลังไปจากคุณเพราะอะไรเกิดอะไรขึ้นนะคะเรามาถามถึงคนคนนั้นของชาวเมถุนนะคะ พลังงานไพ่บอกว่ายังไง King of Wands ตอนนี้เขาน่าจะไปโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินในในเรื่องของงานนะคะเขาน่าจะหนักเหนื่อยกับเรื่องของงานอย่างมากเลยนะคะพลังงานไพ่ใบถัดไปค่ะ เขาให้ความสำคัญกับเรื่องเงินและผลประโยชน์ค่ะ ใบถัดไปค่ะ ไพ่ Wheel of Fortune เขากำลังสร้างความมั่งคั่งในธุรกิจของเขาค่ะตอนนี้ ใบถัดไปค่ะ The Tower เหมือนกับ ธุรกิจของเขาหรือครอบครัวเขากำลังมีปัญหานะคะเพราะว่าหมายเลขสิบ Wheel ส่วนมากจะเป็นสถาบันครอบครัว อาจารย์ว่าเขาคนนี้กำลังเข้าไปแก้ปัญหาในในครอบครัวในธุรกิจบริษัทของเขาของที่บ้านเขาของคุณพ่อคุณแม่อะไรประมาณนี้น่าจะเป็นประเด็นมันจึงทำให้เขาเนี่ยจำเป็นที่จะ move on จากคุณสักพักนะคะก็คือหันกลับมาดูแลครอบครัวดูแลธุรกิจของที่บ้านให้มากขึ้นเพื่อจะกอบกู้สถานการณ์ของธุรกิจที่บ้านเขา นะคะให้มันดีขึ้นนั่นเองนะคะขออีกใบค่ะ ไพ่บอกว่ายังไงนะคะจริงๆแล้วอ่ะราชาถ้วยคุณยังคือคนสำคัญของเขาอยู่เสมอนะเขาก็จะบอกประมาณนี้นะคะขออีกใบนะคะ ไพ่บอกว่ายังไงสิบถ้วยรอเขานะคะสักวันหนึ่งเมื่อเขาเข้มแข็งและเขาดีขึ้นเขายังจะกลับไปหาคุณและต้องการคุณเหมือนเดิมเขาจะไม่ลืมคำมั่นสัญญานั้นหรอกค่ะแค่ขอเวลานี่คือ ถอดความคิดถอดความรู้สึกของเขาออกมาแล้วนะคะโอเคค่ะเราดูว่าตัวคุณล่ะรู้สึกยังไงตอนนี้ชาวเมถุนอาจารย์ขอดูใจคุณนะคะว่าคุณเป็นยังไงอยู่ ชาวเมถุนคุณเป็นยังไงอยู่ ไพ่เจ็ดไม้เท้าอาจารย์มองชาวเมถุนกำลังเข้มแข็งขึ้นแล้วนะเหมือนคุณกำลังที่จะเหมือนกับมีความรู้สึกว่าไม่อยากแคร์แล้วฉันก็อยู่ด้วยตัวของฉันเองได้ ฉันมุ่งมั่นกับงานฉันหาเลี้ยงตัวเองได้ฉันแกร่งพอนะคะดาวเสาร์นี่คือความอดทนเป็นเลิศเลยนะคะ Seven of Wands นั่นเองนะคะใบถัดไปค่ะคุณเป็นยังไงอีก คุณมีความรู้สึกว่า คุณมั่นใจในตัวเองมากขึ้นคุณรู้ว่าอะไรถูกต้องอะไรคือความชัดเจนถ้าคุณไม่รักษาคำมั่นสัญญาคุณลืมสัญญา ชาวเมถุนก็พร้อมที่จะเดินไปข้างหน้าและ move on ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เหมือนคุณเข้มแข็งมากเลยตอนนี้นะคะ พลังงานไพ่ใบถัดไปค่ะสามถ้วย เหมือนกับว่ามีคนเข้ามาหาคุณเยอะนะเสน่ห์แรงนะคะช่วงนี้มีคนเข้ามาจีบมาแบบ ชอบคุณอะค่อนข้างเยอะเลยตอนนี้นะคะมีช้อยเยอะเลยแล้วยังไงอีกห้าดาบแต่แปลกไหมล่ะคุณกลับไม่ได้ประทับใจใครเลยอ่ะ ไม่มีความชอบในใครที่เข้ามาทั้งหมดทั้งทั้งปวงนั่นแหละค่ะแล้วยังไงอีกคะ ชาวเมถุน หนึ่งดาบคุณเป็นตัวของตัวเองคุณเชื่อมั่นว่าคุณจะทำในสิ่งที่มันทำให้คุณเนี่ยมีพลังมีอำนาจมี power นั่นเองนะคะ ใบถัดไปค่ะชาวเมถุนคุณยังไงอีก พลังงานไพ่ แปดถ้วยค่ะคุณมีความรู้สึกคุณมองที่จักรวาล มองพระจันทร์บนท้องฟ้าคุณอยากทำความฝันที่ยิ่งใหญ่ของคุณนะคะอาจจะเป็นเรื่องของเนี่ยหนึ่งดาบก็คือเรื่องของงานเรื่องของความเข้มแข็งความแข็งแกร่งสถานะทางสังคมที่จะทำให้คุณโดดเด่นนั่นคือสิ่งที่คุณกำลังจะทำนะคะ แล้วคุณจะ ตัดเขาไปจากใจคุณหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะคะ คุณควรจะทำไงกับความสัมพันธ์กับคนคนนี้ดีอาจารย์ขอเปิดต่อนะคะ ไพ่บอกว่ายังไง สิบไม้คุณก็ยังตัดใจไปจากเขาไม่ได้อยู่ดีอะค่ะนะ เอ่อแล้วก็ดีวิลคุณก็ยังมีความรู้สึกลึกๆในหัวใจว่ายังรักและปรารถนาต้องการเขาอยู่ไพ่ใบถัดไปค่ะ แต่คุณก็อยู่ในมุมของคุณที่จะไม่เข้าไปวุ่นวายอะไรฉันก็อยู่ของฉันแบบสวยๆแบบนี้แหละอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็พลังงานไพ่บอกว่ายังไงอีกฉันเป็นผู้หญิงแกร่ง ฉันเก่งฉันมีความสามารถฉันไม่ง้อคุณหรอกอะไรประมาณนี้คุณจริงนะคุณต้องกลับมาเองสิอะไรประมาณนี้นะคะ The Sun เอออนาคตของฉันอะสดใสงดงามเสมอฉันทำได้ฉันมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ นี่คือชาวเมถุนคิดนะคะคุณจะทำแบบนั้นล่ะดีมากเลยค่ะสองเหรียญ ฉันไปเน้นที่การทำมาหากินเงินต่างหากล่ะคือความสำคัญ คุณไปลดระดับเขาแล้วค่ะแต่ใจลึกๆคุณก็ยังรอคนคนนั้นต้องเข้ามาหาคุณเองถ้าไม่เข้ามาคุณก็ไม่มีวันที่จะสมสารไปง้อใครเด็ดขาดเลยนั่นเองนะคะโอเคเรามาดูแนวโน้ม อนาคตความสัมพันธ์คุณกับเขาที่จะเกิดขึ้นในปักนี้นะคะเรามาดูกันนะคะ ไพ่บอกว่ายังไง The Moon ก็ยังเป็นความคลุมเครือนะคะเป็นพระจันทร์เศร้า นะยังโหยหาความรักอาจารย์มองไพ่ไปนี้มีความรู้สึกว่ามันเป็นพลังจิตอย่างหนึ่งนะไพ่ The Moon เนี่ยมันเป็นจิตวิญญาณเป็นโซลอยู่ข้างในของแต่ละคนที่คุณกับเขาเนี่ยยังมีพลังที่คิดถึงก่อนจะนอนเนี่ยนะคะพระจันทร์นะก็คือเป็นไพ่แห่งความรู้สึกแห่งจิตวิญญาณจริงๆ เวลาจะนอนนี่หน้าเขาต้องลอยมาแล้วคุณก็จะไปดลใจให้เขาคิดถึงคุณได้ด้วยเหมือนกันนะคะ อ่ะและยังไงอีกนะคะ ไพ่พลังงานเก้าถ้วยค่ะเนี่ยยังมีความรักต่อกันอยู่ยังคิดถึงกันนะคะ แล้วจะยังไงอีก อืมอนาคตนะ Page of Wands เขาจะส่งข้อความมาถึงคุณแล้วค่ะ และยังไงอีก เขาจะทำยังไงอีก โหกลับมาก็แค่ขอโทษไหมเนี่ยห้าถ้วยร้องไห้เสียใจก็ได้คุกเข่าอยู่ตรงหน้าคุณนะผมผิดไปแล้วผมขอโทษ อ่าคำนี้แหละที่จะออกจากปากเขาละทีนี้อะไรอีก หนึ่งถ้วย ผมอะยังรักและต้องการคุณนะคุณเป็นผู้หญิงที่ หนึ่งเดียวในใจผมจริงๆผมให้ความสำคัญกับคุณจริงๆเพียงแค่ผมเจอปัญหาอยู่เนี่ยเขาเจอปัญหาอยู่จริงๆนะที่อาจารย์อ่านมานั่นแหละ อ่าห้าถ้วยห้าเหรียญเขาเหมือนจะบอกว่าคุณนะคือคนสำคัญสำหรับเขาเสมอโปรดโปรดเข้าใจเขาและเห็นใจเขานะคะเขาก็ยังจะเป็นแบบนั้นอยู่แล้วยังไงจะให้ความชัดเจนกับชาวเมถุนได้ไหมล่ะ ที่กลับมาเนี่ยที่ส่งข้อความมาขอโทษเนี่ย แล้วความชัดเจนอ่ะมีไหมอ่าดูจากไพ่นะคะเปิดให้เคลียร์ไปเลยนะคะมีไหม อาจารย์ถึงบอกไง ว่ามันยังไม่ได้เกิดขึ้น มันยังเป็นสิบดาบมันยังเป็นปัญหาที่มันยังแก้ไม่ตกนะคะ ขออีกใบค่ะชาลีออตเขายังต้อง แก้ปัญหาต้องแข่งกับ เขาเรียกว่าสถานการณ์ที่เขาจะต้องเอาชนะอยู่นะคะ เอ่มสามไม้เท้าจงรอเขาค่ะเขายังให้ความหวังกับคุณอยู่นะคะ จงรอเขาขอไพ่สรุปจากไพ่ Romance Angel แล้วนะ ว่าพวกคุณสองคนเนี่ยตกลงแล้วเนี่ย จะยังรอกันหรือว่าจะตัดสัมพันธ์หรือว่าจะยังไง move on หรือว่ายังอยู่ ดูจากไพ่แล้วนะคะ ขอไพ่สรุปใจเขาด้วยใจคุณด้วยล่ะค่ะจะออกมาจากไพ่ชุดนี้แหละค่ะ Romance Angel นะคนมีคู่นะไพ่บอกว่ายังไง มือมองท้องฟ้า ตะวันที่กำลังจะลาลับขอบฟ้า คุณเฝ้าหวนคิดถึงเขาเศร้าเหลือเกินนะไพ่ชุดนี้นะคะคือยังรอค่ะไพ่วันนี้ไม่ลืมกันหรอก นะคะขอฝากขอฝากฟากฟ้า ให้ตะวัน จงนำพาความคิดฉันและคุณ ไปถึงกันเสมอประมาณนี้นะโอเค แล้วอะไรอีก เนี่ยนะคะเศร้าคิดถึงนะคะ พยายามที่จะ เขาเรียกว่าปลดปล่อยพลังงานที่มันมีความรู้สึกเสียใจเศร้าใจเนี่ยนะคะ พยายามที่จะเข้มแข็ง พยายามที่จะ ไล่ อะไรที่มันเป็นลบๆออกไปตอนนี้ ตัวคุณก็น่าจะเป็นอย่างนั้นล่ะค่ะนะคะ พลังงานใบถัดไปค่ะในที่สุดแล้วการรอคอยของพวกคุณยังมีโอกาสสมหวังค่ะ Express your love ความรักที่จะเกิดขึ้น ความต้องการของหัวใจ ซึ่งมีต่อกันสักวันฝันคุณจะเป็นจริงค่ะโปรดรอต่อไปนะคะคนมีคู่ชาวเมถุน มาต่อด้วยคนโสดค่ะพลังงานคนโสด จากไพ่ชุดนี้นะคะแต่อาจารย์จำชื่อชุดไพ่ไม่ได้อย่าว่ากันนะคะดูหลังไพ่กันละกัน หลังไพ่ก็ประมาณนี้นะคะโอเคเรามาดูคนโสด พลังงานไพ่ Knight of Cups อัศวินถ้วยค่ะสวยค่ะไพ่ชุดนี้สวยมากเลย อ่าพลังงานไพ่เก้าเหรียญค่ะ น่าจะแปลถึงความเหงา ความเหงาความอ้างว้างความรู้สึกเดียวดายแต่มั่งคั่งด้วยเงินตรา นะ ถ้ามองเด่นก็เด่นในเรื่องของหน้าที่การงานการเงิน ถ้ามองเสียก็คือความรักมันรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมนะ ฉันก็มีทุกอย่างผมก็มีทุกอย่างแล้วเมื่อไหร่อ่ะจะมีคนข้างกายสักทีอะไรประมาณนั้นอยู่หรือเปล่านะความคิดคนโสดเนาะอาจารย์มองประมาณนั้นนะ The Lover ว้าวจักรวาลจะกำลังจะส่งคนที่ เขาเรียกว่าถูกใจคุณแหละเออ ในปักนี้นะ ใครจะเข้ามาเนี่ยชาวธาตุน้ำชาวธาตุลมก็ได้เนาะอัศวินถ้วย กรกฎพิจิกมีนหรือชาวมิถุนก็ได้ชาวกุมก็ได้ นะคะหรือชาวตุลก็ได้อ่าจะเข้ามาหรือธาตุดินก็ได้เออเป็นได้ทุกธาตุเลยจริงๆแล้วนะ ต่อไปค่ะ พลังงานไพ่เก้าไม้เท้าเหมือนคุณก็นั่งคิดอะนะมันจะเป็นไปได้ไหม งานฉันสมบูรณ์แล้วอะฉันแค่ขาดความรักเนี่ยก็ยังเป็นเห็นไหมคะเก้าเหรียญเก้าไม้งานสมบูรณ์งานดีงานปังเงินดีเงินปัง แต่ความรักยังไม่ได้สมหวังยังอยู่ในสถานะที่ โดดเดี่ยวอยู่ แต่จักรวาลกำลังส่งมาแล้วนะคะ Page of Wands เป็นคนที่นิสัยร่าเริงทำให้คุณคลายเหงาได้ มีเพื่อนคุยแล้วค่ะ ปักนี้นะคะ แล้วยังไงต่อไปนะคะ ส่งคนมาแล้ว แล้วพัฒนาการเป็นยังไงอ่ะทำไมจะต้องเจอไพ่ใบนี้ละจ๊ะ แฮงแมน เออ ก็ยังเหมือนกับนิ่งๆอยู่ ยังเคลื่อนไหวแบบช้ามาก ความสัมพันธ์นะ หกไม้ใช้เวลาค่ะ ความสัมพันธ์นะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นเรื่องของระยะทางไหม คุณคุยกับใครที่อยู่ไกลเกิน อาจจะอยู่ต่างจังหวัด หรือบางทีก็อาจจะต่างประเทศเลยป่ะ ความสัมพันธ์มันก็เลยดูว่าช้านะคะ แต่หนึ่งดาบมันก็มีความที่จะเกิดความสำเร็จขึ้นได้ด้วยเหมือนกัน เห็นไหมคะ ชูดาบทะลุก้อนเมฆไปเลย เออ นี่แหละคือความชัดเจนที่จะเกิดขึ้นในความรัก อืม ไพ่ใบถัดไป Wheel of Fortune นะคะ คุยไปเถอะค่ะ คนนี้มีโอกาสเป็นคู่ค่ะ เพราะเป็นไพ่ชะตาฟ้าลิขิตค่ะ ไพ่ใบถัดไปค่ะ สอง สองดาบ อย่ากังวล อย่าลังเลกับสิ่งที่เกิดขึ้น อาจารย์บอกเลย คุยไป คุยไปนะ แล้วยังไงอีก <laughs> อาจารย์เชียร์แล้วนะ แต่ทำไมคุณยังเศร้าอยู่คะ ชาวเมถุน เอ่อ พลังงานห้าถ้วย ก็ยังเศร้าอยู่ มันจะเป็นจริงเหรอ เนี่ย ก็ยังคิดยังแบบเหม่อสี่ถ้วย สองห้าถ้วย เหมือนก็ยังมีความรู้สึกว่ามันจะเป็นไปได้ไหม คุณก็ยังคิดว่าชีวิตคุณเนี่ย มันเหมือนกับเด่นในเรื่องของงานเรื่องของเงิน แต่ความรักมันเฟลมาตลอดนะ คุณไปยึดติดกับอดีตเกินไป ไปเขาเรียกว่าคนเราที่ไม่ไม่ดึงตัวเองออกมาจากสิ่งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์อยากจะบอกว่าอะไรก็ตามที่มันเคยผิดพลาดเคยล้มเหลวอ่ะ มันไม่จำเป็นว่ามันจะต้องเกิดอย่างนั้นอีกนะคะ มันสามารถถ้าเมื่อไหร่คุณสามารถรักษาใจของคุณและเข้มแข็ง อาจารย์คิดว่าคนโสดชาวเมถุนเนี่ยจะสามารถดึงพลังความรักความสำเร็จเกิดขึ้นได้นะคะ ขอให้คุณเชื่อใจตัวเองเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ โอเค ขออีกสองใบสุดท้ายแล้วนะ คุณจะมีความรักที่สมหวังไหม คนโสด อาจารย์ปิดด้วยสองใบนี้แล้วนะคะ เคลียร์แล้วนะคะ สองใบสุดท้าย The Fool The Fool ขออีกใบ โอเคค่ะ อาจารย์แปลอย่างนี้กันแล้วกัน จริงๆแล้วอ่ะ ไพ่สองใบเนี่ยนะคะ เป็นคนที่เข้ามาแต่เพียงแต่ว่าคนนี้เขายังอาจจะมองว่าเขามีความรัก ความสุขกับคุณได้แต่เขายังไม่ถึงขั้นที่จะเป็นครอบครัว มันก็แค่เหมือนเขาเรียกว่ามาเรียนรู้กันมีอะไรเติมเต็มให้กันได้ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรค เสริมในความเข้มแข็งแข็งแกร่งของอีกฝ่ายในในในสิ่งที่คุณต้องการเขาเรียกว่าคำแนะนำมันไม่ได้แปลว่าการช่วยเหลือกันเนี่ยมันเป็นเรื่องของเงินตราอย่างเดียวนะมันเป็นคำแนะนำมันเป็นน้ำใจนะคะที่ คุณสองคนจะมีต่อกันและไม่ผูกมัดกันในเรื่องของความ เป็นสถาบันครอบครัวค่ะอาจารย์บอกเลยนี่คือเรื่องที่จะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น สมัยทุกวันนี้มันมีความรักหลายรูปแบบนะต้องต้องเปิดใจนิดนึงอาจารย์เป็นคนรุ่นเก่าแต่อาจารย์ยังเปิดใจกับสิ่งสิ่งใหม่ๆได้อยู่นะคะว่ามันอาจจะต้องให้เวลาในการเรียนรู้ซึมซับในนิสัยใจคอกันนะดูแล้วจนกระทั่งอีกฝ่ายรับอีกฝ่ายได้มันถึงจะเกิดเป็น Family เกิดขึ้นนะคะอาจารย์ก็ขอให้ชาวเมถุนและก็ท่านผู้ชมทุกท่านจงสมหวังในความรักมีความสุขสำเร็จในทุกด้านที่ ปรารถนานะคะเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ